สวัสดีครับ พบกับ Tiger Min ที วี อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการเปิดโหมดพัฒนาใน Poco F สาม นะครับ หรือจริงๆ Xiaomi ทุกรุ่นแหละครับ ใน เอ็ม ไอ ยู ไอ ก็จะเหมือนเหมือนกันนะครับ ขั้นแรกเดี๋ยวผมไปปิดก่อน เพราะว่าผมเพิ่งเปิด ให้เราเข้าไปที่ตั้งค่านะครับ ตั้งค่าตรงนี้นะครับ เดี๋ยวขอปรับแป๊บนึงปรับได้ไหมนะครับ เข้าไปที่ตั้งค่าตรงนี้นะครับ แล้วเลื่อนมาตรง อันนี้ปิดก่อนนะ ตรงนี้ครับ การตั้งค่าเพิ่มเติมตรงนี้นะครับ จิ้มเข้าไป เลื่อนมาด้านล่างครับ จะเจอคำว่าโหมดพัฒนา นักพัฒนาตรงนี้นะครับ เห็นไหม เป็นเทาๆ ตอนนี้พอเข้าโหมดนี้มาปุ๊บ ไอ้นี้ไม่ได้แล้ว ใช้ลูกศรไม่ได้แล้วนะครับ จิ้มเข้าไปนะครับ จิ้มเข้าไปนะครับ ทำย้ำแล้ว ปิดตรงนี้ครับ เห็นไหมเอ่ย เนี่ย ตรงคำว่าตัวเลือกนักพัฒนาปิด พอปิดปุ๊บออกนะครับ มันจะหายไปนะครับ เห็นไหม ตรงนี้ไม่มีแล้วนะครับ ให้เรามา อันนี้เมื่อกี้ปิดนะครับ เดี๋ยวมาเปิดกัน ให้เรามาเข้าที่เกี่ยวกับโทรศัพท์ตรงนี้ครับ เมื่อกี้บอกว่าการปิดนะครับ ปิดโหมดนักพัฒนานะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดนะครับ โหมดพัฒนา เข้าไปที่ตั้งค่าเหมือนเดิมนะครับ เสร็จแล้วมาคำว่าที่เกี่ยวกับโทรศัพท์นะครับ มาที่รายละเอียดทั้งหมดนะครับ มาที่ ไม่ใช่ นี่มาทำว่านี่ตรงนี้ครับ เวอร์ชันกดเนี่ย กดจนมันขึ้นว่ามันจะขึ้นไอคอนตรงนี้ว่าเปิดโหมดนักพัฒนาแล้วนะครับ เสร็จแล้วเราก็กดออกมาเด้งออกมา แล้วมาที่เหมือนเดิมครับ มาที่คำว่าเพิ่มการตั้งค่าเพิ่มเติมตรงนี้นะครับ มาด้านล่างนะครับ เราได้โหมดนักพัฒนามาเรียบร้อย แล้วเราลูดไปเรื่อยๆครับ ลูดลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ เรื่อยๆนะครับ เรื่อยๆเปิดไปก่อน ลูดมาเรื่อยๆมาตรงคำว่าตรงนี้ครับ ปิดภาพเคลื่อนไหวนะครับ เริ่มมาอีก เริ่มมาอีกนะครับ เริ่มมาอีก เริ่มมาอีก เยอะไปแล้ว เอาตรงนี้นะครับ บังคับ บังคับกิจกรรมปรับขนาดได้ เปิดการใช้ปรับหน้าต่างตามความต้องการ บังคับให้ใช้โหมดแล็ปท็อป บังคับแม่งทุกอย่าง นี่กดแม่งเลยสี่อัน แล้วคุณจะแบ่งสองหน้าจอของ ไลน์ แมน ได้ด้วยนะครับ เห็นไหมมันจะเร็วขึ้น ปึ๊บปั๊บ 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 อ่า มันจะไม่มีการแบบภาพอันนี้แล้วนะครับ ไม่มีช้าแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการเปิดโหมดนักพัฒนาใน Poco F สาม นะครับ สวัสดีครับ